สวัสดีครับเพื่อน ไปลองมาแล้ว ความรู้สึกก็ ผมว่าท่อเดิมมัน ดึงๆหน่อยกว่า ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า แต่ไหลปลายครับ ช่วงปลายดีกว่า เพราะว่าท่อเดิมเนี่ย มันอัด ขึ้นไปที่140แล้วก็150รอไหลพัก แต่ท่อนี้มันไหลไปถึง160ก็ สมราคาแล้วครับ คุณภาพงานดี ใช้ได้ แต่ร้อนมากเลยครับ ร้อนมากเลย ท่อ X-Max มันน่าจะร้อนอยู่แล้วมั้งครับ เดี๋ยวลองเบิ้ลเบาๆอีกสักทีครับอยู่ในหอพัก ดังมากไม่ได้ รถก็มีแคม กับท่อ แล้วก็โหลดหน้า1 นิ้ว อาจจะต้องทำชุดข้างครับเปลี่ยนเฟืองช่วยครับ ผมอยากจะได้ สัก170กว่าๆแต่เมื่อกี้หมอบแล้ว ได้แค่660แต่ถ้านั่งชนลมได้150